นี่มาแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ไทยซาอุในการยกระดับเศรษฐกิจของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะ อุปทูตซาอุและอุปทูตไทยณกรุงริยาดแร่งสร้างความสัมพันธ์ไทยซาอุเผยเป็นนิมิตหมายที่ดีในการยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ หลังจากที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้จัดงานสัมมนาโอกาสศักยภาพและความท้าทายของจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยภายหลังรัฐบาลเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโดยสมบูรณ์โดยมีนายอนุชานาคาไซรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานและรวมปาฐกถาความสำเร็จของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโอกาสและศักยภาพของประเทศและจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้ศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์และมีนายอีซอมซอและเอชอันจีเตลีอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยและนายสทนเกษมสันต์ณอยุธยาอุปทูตไทยณกรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียเข้าร่วมบรรยายพิเศษค่ะ
อุปทูตสถานเอกอัครราชทูตอาณาจักรซาอุดิอาระเบียประจำประเทศไทยกล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับประเทศไทยเป็นความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานและก็ถูกสถาปนาขึ้นเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย และก็ผ่านช่วงเวลาต่างๆจนนำไปสู่การลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างทั้งสองประเทศสู่ระดับอุปทูตอย่างไรก็ตามค่ะจากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเยือนซาอุดิอาระเบียและวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิดอันซาอุด มกุฎราชกุมารรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียพร้อมรวมแถลงการของทั้งสองประเทศภายหลังการเยือนดังกล่าวเปรียบเสมือนโรดแมปเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่สำหรับความสัมพันธ์ทวิภาคภาคีระหว่างทั้งสองประเทศและก็เป็นแรงผลักดันที่แข็งแกร่งสำหรับการเป็นหุ้นส่วนในด้านต่างๆพันพือก็ตามค่ะการค้าระหว่างสองประเทศในปีคศสองพันยี่สิบอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์นะคะซึ่งคาดว่าจะสามารถเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าภายในระยะเวลาอันสั้นนี้ค่ะ
ด้านอุปทูตประเทศไทยณกรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียก็บอกนะคะว่าการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม หกห้า แล้วก็การเยือนประเทศไทยของเลขาธิการองค์การสันนิบาตมุสลิมโลกซึ่งเป็นชาวซาอุดีอาระเบียรวมถึงการตอบรับคำเชิญที่จะมาเยือนประเทศไทยในอนาคตอันไกลของเลขาธิการองค์การ โอ ไอ ซี ซึ่งเป็นองค์การระหว่างประเทศของประเทศมุสลิมซึ่งมีซาอุดีอาระเบียเป็นแกนหลักถือว่าเป็นข่าวดีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนไทยไม่ว่าจะนับถือศาสนาไหนค่ะ ทางนี้กระทรวงการต่างประเทศกำลังยกร่างโรดแมปของความร่วมมือในภาพรวม แล้วก็อยู่ระหว่างการจัดตั้งกลไกหารือทวิภาคีอย่างเป็นทางการ รวมถึงการจัดตั้งคณะทำงานต่างๆ เพื่อจะทำข้อตกลงให้เป็นกรอบดำเนินการร่วมกันในหลายด้าน อย่างเช่นด้านแรงงาน การท่องเที่ยว แล้วก็การลงทุนค่ะ
สำหรับข้อความที่นายกรัฐมนตรีฝากถึงคนไทยในซาอุดิอาระเบีย และก็คนไทยที่จะเดินทางไปซาอุดิอาระเบียในอนาคตนั้นนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำว่าคนไทยทุกคนนะคะไม่ว่าจะอายุเท่าไรหรือว่าประกอบอาชีพไหนก็เป็นเหมือนทูตของไทยในซาอุดิอาระเบียทั้งสิ้นค่ะ สามารถช่วยสร้างและก็รักษาภาพลักษณ์ของประเทศไทยในซาอุดิอาระเบีย เพื่อสร้างสัมพันธ์ระดับประเทศให้ดีขึ้นต่อไป สำหรับการร่างกรอบแนวทางการขับเคลื่อนงานการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่สอบต.จัดขึ้นเพื่อระดมความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้สัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียในเก้าด้านประกอบด้วยด้านการท่องเที่ยวด้านพลังงานแรงงานอาหารการค้าและก็การลงทุนสุขภาพความร่วมมือทางการศึกษาศาสนาแล้วก็ด้านกีฬาค่ะ
อืมซึ่งทางความสัมพันธ์ไทยแล้วก็ซาอุดิอาระเบียก็ถือว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะในการที่จะยกระดับเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าหลังจากหลังจากการคุยเรื่องของในด้านต่างๆเนี่ยจะมีการพัฒนาแนวโน้มไปในด้านทิศทางไหนบ้างนะคะ
อืม ค่ะ